ชานมกี่แคล อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละยี่ห้อเลยนะว่าเขาใส่น้ำตาลเท่าไหร่นะครับ ถ้าน้ำตาลเยอะแคลอรี่ก็จะเยอะกว่าอีกยี่ห้อหนึ่ง แต่ว่าเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วอ่ะก็จะอยู่ประมาณ สามร้อย แคลอรี่นะครับต่อหนึ่งแก้ว วิธีกินชานมให้ผอมนะครับก็คือให้ลดน้ำตาลครับสำหรับมือใหม่ที่ยังติดความหวานอยู่ครับไม่ได้อร่อยตรงชานมครับแต่อร่อยตรงน้ำตาลเนี่ยถ้าเราเป็นคนกินแบบสูตรปกติอยู่ ให้ลองลดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ดูก่อนว่าเรายังฟินกับมันอยู่ไหมถ้าเรายังพอได้ลองลดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดูครับแล้วก็ลดเป็น ยี่สิบห้า แล้วก็ลองไม่ใส่เลย แล้วเราลองเช็คดูว่าเราอ่ะพอใจในน้ำตาลประมาณเท่าไหร่ ถ้ามันพอกินให้เราหายอยากได้แสดงว่าโอเคนะครับ สมมุติเราลดน้ำตาลมาได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราพอใจแล้วเนี่ย เราลองกินไปสักพักครับ แล้วลองลดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ดู เพราะการลิ้มรสของเราก็จะเปลี่ยนไปจากการที่เราลดน้ำตาลลง เราก็จะกลายเป็นคนที่ต่อให้หวานน้อยลงนะ แต่เราก็ยังพอใจเหมือนเมื่อก่อนเลยพอเพื่อนๆลดน้ำตาลมาจุดที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึงไม่ใส่เลยเนี่ย เราจะเริ่มเปลี่ยนเป็นคนที่ healthy ขึ้นครับ เพราะว่าพอเรากลับไปกินน้ำตาลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม เราจะรู้สึกว่ามันหวานเกินแล้วก็ไม่อร่อยแล้ว ความอร่อยของเราเนี่ยก็จะอยู่ตรงน้ำตาลที่ต่ำลงแล้ว ทีนี้เราก็จะกินแล้วก็ไม่ค่อยอ้วนเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ใครติดน้ำหวานติดชานมอยู่ลองดูนะครับ สู้ๆ